Weera Car Service ก็ Volks caravelle t สี่ สวัสดีครับ อันนี้เป็นอ่า V อะไรนะ V
วี หก ครับ
V หกหรือ V R
vr หก
ขอ V R หกเนาะได้ครับ ทำอะไรบ้างวันนี้
ก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ
ถ่ายน้ำมันเกียร์
มันเครื่องน้ำมันเกียร์
เนี่ยเพิ่งซื้อมาไงมันก็เลยแบบ
อ๋อ ครับได้ได้
จะ เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเลยถ่ายก่อน
ได้ครับ มันเครื่องน้ำมันเกียร์ วี อาร์ หก นะครับ
เหมือนเหมือนเหมือนรอบมันจะสูงสูงหน่อย
รอบสูงสูง
รอบมัน เหรอ ครับฮะ พรุ่งนี้ อยู่ตรง อยู่ตรงนี้สี่แยกเทพรักษ์เลย
เลขไมล์หนึ่งแสนแปด
ตรงที่สี่แยกเลยเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปทางปากน้ำหน่อยนึงเอ้ยทางพระประแดงหน่อย เอ้ย
เลขไมล์หนึ่งแสนแปด
ทางปากน้ำหรือพระประแดงวะตรงนั้นน่ะ
vr หก นะครับ
เออปากน้ำนั่นแหละ ใช้งานอยู่ตรงหัวมุมเลยมันร้านมอเตอร์ไซค์ ครับ ครับครับครับ ครับ
รอบอะไรนะหมายถึงหมายหมายถึงรอบเดินเบาหรือว่า
รอบเครื่องอ่ะ รอบนั่นอ่ะ
รอบอย่างเงี้ยเหรอ
ครับนี่นี่ปกติป่ะ
ปกตินะ
เหรอ
ก็ครับเจ็ดร้อยแปดร้อยรอบก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อครับ
อันนี้ไม่สูงนะเจ็ดแปดร้อยรอบ
โอเคครับ
ไม่ไม่เกินเก้าร้อยรอบถือว่าปกติ
ครับ
อ่ะโอเคได้ครับเดี๋ยวรอสักรอสักครู่นะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวต้องจอดไว้สักพัก เครื่องมันร้อน เดี๋ยวนั่งรอนั่งรอตรงนู้นก่อนก็ได้ครับ
ได้ได้ครับ
วีระคาร์เซอร์วิส Volks caravelle vr หก vr หก maintenance นะ ถ่ายของเหลวนะครับ อ่ะเดี๋ยวจัดการให้นะครับวีระคาร์เซอร์วิส นมนม เข้าให้สามเลย ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย เปิดไว้ก่อนก็ได้ เปิดฝากระโปรงไว้ก่อน